ท็อปแหวกฝูงชนไทยมุงเข้าไปดูเหตุการณ์รถชนที่ข้างสะพานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากที่ท็อปเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย หามผู้บาดเจ็บส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ท็อปตัดสินทันทีว่าจะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยทันที สงสัยกันสินะครับ ว่าทำไมท็อปถึงอยากเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย มันมีที่มาครับ บ้านของท็อปอยู่ติดกับสี่แยกเหม่งจ๋าย ในทุกๆ คืนมักจะมีอุบัติเหตุสม่ำเสมอ นั่นจึงทำให้ท็อปเห็นรถชนกันอยู่บ่อยครั้ง และเขาก็ไปดู แต่ท็อปทำได้เพียงแค่มอง คืนวันหนึ่ง รถชนกัน ท็อปไปถึงที่เกิดเหตุคนแรก เขาเจอเงินตกอยู่ข้างผู้บาดเจ็บ แต่ทำอะไรไม่ได้ ท็อปคิดแล้วว่า ถ้าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย คงเจอเหตุการณ์ลาภลอยแบบนี้บ่อยๆ แน่ ท็อปเป็นหนุ่มที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนคบแต่เพื่อนเกเร วันๆก็เอาแต่แว้นไปมา พ่อแม่ก็ทำงานทุกวันจนไม่มีเวลามาสนใจ หลังจากจบม หก ก็นอนทั้งวัน ตกดึกถึงจะออกไปนอกบ้าน แต่ด้วยความที่ตัวเองไม่ได้ทำงาน จึงไม่มีเงินอย่างเพื่อนคนอื่นๆ และนี่ก็เป็นที่มาของท็อปที่อยากทำงานกู้ภัย เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ย้ำ เรื่องแต่งเท่านั้นนั้นนั้นมันเป็นอย่างที่ท็อปคิดไว้ไม่ผิด ท็อปทำเงินจากอาชีพนี้ได้ค่อนข้างมาก ท็อปมีความสุข ตอนนี้ท็อปสามารถไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆกลุ่มเดิมได้แบบไม่อาย พ่อแม่ก็ภูมิใจที่เห็นท็อปมันออกจากบ้านไปทำงาน ในห้องของท็อปยังมีของต่างๆ อีกมากมายที่ยังไม่ได้ปล่อยออกไป ท็อปรอให้เรื่องซาลงก่อน แล้วค่อยไปขายตามเว็บไซต์ต่างๆ วันหนึ่งท็อปกลับบ้านเช้าตรู่ตามปกติแล้วล้มตัวลงนอน จู่ๆท็อปรู้สึกว่ามีคนยืนจ้องมองจากปลายเท้า แต่พอท็อปหันกลับไป กลับเป็นตัวเขาเองที่สะท้อนอยู่ที่กระจก วันนั้นท็อปก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วหลับไปต่อ เขาฝันเห็นลุงคนหนึ่งยืนอยู่กลางสี่แยก มองมาทางท็อป ส่วนท็อปนั้นนั่งอยู่ท้ายรถ รอวิทยุสื่อสารที่ติดต่อเข้ามา ท็อปก็มองวิทยุพักเดียว ลุงก็มาหยุดอยู่ตรงท็อปแล้ว ลุงค่อยๆ ย่อขาที่ยาวเหยียด แล้วนั่งมองท็อปจากด้านล่าง ไอ้หนุ่ม เอาของที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนั่นน่ะไปคืนซะ ลุงจะเตือนเอ็งครั้งสุดท้ายนะ อีกสามคืน ท็อปรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยู่ในฝัน เลยท้าทายลุงไปเลยว่า ถ้าผมไม่คืนอ่ะลุงจะทำไมเหรอ ลุงยิ้มให้ เรายังมีบุญกันอยู่ ถึงสื่อสารกันได้ คนอื่นเขาฝากบอกลุงมาว่า อีกสามคืนถ้าไม่ได้คืน ท็อป ไอ้ท็อป เสียงแม่แว่วมาจากนอกห้อง เสียงแม่เรียกปลุกนั่นเอง จะถึงเวลางานแกแล้วยังไม่ตื่นอีก วันนี้ท็อปรู้สึกเพลียมาก เหมือนคนไม่ได้นอน ท็อปจำได้แค่ความฝันลางๆ ท็อปไปหยิบกล่องไม้ที่เก็บของรอปล่อย เปิดขึ้นมาดู ท็อปเห็นแบงค์พันเก่าๆหนึ่งใบสร้อย แหวน และโทรศัพท์แตกๆอีกเครื่อง สงสัยจะคิดมากไปเอง ท็อปลงมากินข้าวตามปกติก่อนออกบ้าน แม่เห็นสีหน้าหมองคล้ำของท็อปเลยทักไปว่า ช่วงนี้แกดูหมองนะ ไปทำบุญบ้างก็ดี ท็อปส่ายหน้าเบาๆ บ้าละผมไม่เชื่ออะไรพวกนี้หรอก ไม่งั้นทำงานแบบนี้ไม่ได้ ผ่านไป สาม วัน ท็อปลืมเรื่องที่ฝันไปแล้ว ท็อปตื่นขึ้นมาตอนหัวค่ำแต่งตัวไปทำงานตามปกติก่อนออกบ้าน แม่ก็พูดกับท็อปว่า เออ เพื่อนแกน่ะ ถ้าตื่นแล้วก็ให้มาลงมากินข้าวบ้างนะ ผอมซูบเชียว เสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยน ที่บ้านมันทะเลาะกันเหรอ ท็อปตกใจหันไปหาแม่ ผมกลับบ้านคนเดียวทุกวันนะ แม่ทำตาลุกวาว แล้วดึงท็อปเข้ามาในบ้าน แกเล่าให้แม่ฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้พระท่านก็ทักมาว่า ช่วงนี้ลูกโยมน่ะดวงตก ท็อปเริ่มนึกความฝันที่ลืมไปออก ลุงจะเตือนเอ็งครั้งสุดท้ายนะ อีกสามคืน ท็อปจำได้แล้ว แต่ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ข้างกายก็ดังขึ้นท็อปเร็วเลยเว้ยสี่แยกใกล้บ้านเองเพื่อนกู้ภัยโทรมานั่นเองท็อปเลยไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังต่อเพราะออกไปปฏิบัติหน้าที่ทันทีท็อปที่บ้านใกล้สี่แยกนั้นก็ไปถึงก่อนคราวนี้ท็อปเจอเหรียญสะสมรุ่นเก่าๆตกอยู่มากมายท็อปคิดแล้วว่าลาภปากละกูระหว่างที่ท็อปเก็บไปเริ่มเริ่มก็เห็นเหรียญหนึ่งกลิ้งไปไปตรงขอบฟุตบาทท็อปถึงเดินไปเก็บเหมือนเช่นเคยทว่าก็มีรถคันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็วคนขับอยู่ในสภาพที่ง่วงนอนเต็มทีเกิดหาวขึ้นมา พอหาวเสร็จก็เห็นว่าท็อปก้มเก็บของอยู่กลางถนนคนขับไม่สามารถหักพวงมาลัยหลบได้ทันทุกคนลองคิดดูแล้วกันว่าสภาพจะเป็นยังไงกับความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคนขับสารภาพว่าก่อนที่ตัวเองจะหาวก็ดูดีแล้วว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นประจวบช่วงไฟเขียวเลยซัดเต็มเหนียวพอเหลือบมองดีก็มีคนอยู่ตรงนั้นแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดแค่ในความคิดของท็อปความเป็นจริงท็อปยังไม่ได้รับสายที่เพื่อนโทรมาไอ้ท็อปไอ้ท็อปเสียงแม่นั่นเองที่เรียกสติท็อปเลยรีบเข้าบ้านและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังทั้งหมดแม่จึงขอให้ท็อปเอาของต่างๆไปคืนให้แก่เจ้าของพร้อมขออโหสิกรรมและเล่าความจริงให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนฟังบางครอบครัวนั่นแค่แบงค์พันใบเดียวที่ท็อปติดมือมาก็สามารถต่อลมหายใจของเขาได้ไปอีกหลายวันบางครอบครัวเมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้เขารู้สึกว่ามีเขาคนนั้นอยู่เสมอคอยย้ำเตือนให้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทและบางคนอาจจะคิดไม่ได้เหมือนกับท็อปอาจจะต้องลงเอยเช่นในความคิดของท็อปก็ได้สุดท้ายนี้เราอยากเตือนทุกคนว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราอย่าเอามันมาเลย